ไฟสปอตไลท์ไร้สาย SCLF-905 เครื่องมือเสริมสำหรับการทำงานในพื้นที่แสงน้อย วันนี้MASARUมาแนะนำให้ได้รู้จักกัน อุปกรณ์ในกล่องประกอบด้วย ใบรับประกัน 7 เดือน คู่มือการใช้งาน ตัวเครื่อง แบตเตอรี่ BL 10 เซลล์ CMR และแท่นชาร์จ น้ำหนักเครื่องเปล่า 0.49 กิโลกรัม และน้ำหนักเครื่องพร้อมแบต 1.10 กิโลกรัม ความสว่างสูงสุด 800 ลูเมน หน้าไฟกว้าง 8 นิ้ว ดวงไฟ LED 84 ดวง ควบคุมด้วยปุ่มเปิดปิดด้านหน้า เลือกความสว่างได้ 2 ระดับ ปรับองศาของหน้าไฟได้ มีช่องเสียบ USB 2 ช่อง ทดสอบการใช้งาน ทดสอบความสว่างระดับที่ 1 ระดับที่ 2 ทดสอบระยะความสว่าง พื้นที่การกระจายแสง ปรับองศาหน้าไฟ หน้าไฟกว้าง กระจายแสงดี น้ำหนักเบา ไร้สายใช้ได้ทุกที่ เครื่องมือให้แสงสว่างเพื่อการทำงานที่ง่ายขึ้นจาก MASARU SCLF-905